ไอเดียบ้านสวนกลางทุ่งนา อยู่แล้วสบายใจได้ความสุขครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมอสเบียร์พาเที่ยวพาเลาะนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาดูไอเดียบ้านสวนกลางทุ่งนานะครับ อยู่แล้วสบายใจมีความสุขนะครับ นี่คือสโลแกนนะครับ อยู่แล้วสบายใจได้ความสุขนะฮะ วันนี้ฝนตกเบาๆนะครับ โชคดีที่ไม่มีฟ้าร้องนะครับ ก็มีเพื่อนๆจากทางช่องนะครับ ที่ติดตามนะครับ บอกว่าอยากให้ผมรีวิวบ้านสวนนะครับ ก็แบบเคยรีวิวแล้วรอบหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าถ่ายไวไปหน่อย อ่า แพนกล้องเร็วเกินไปดูแล้วลายตานะครับ วันนี้ผมจะพยายามถ่ายแบบช้าๆนะครับ ให้ดูกันนะฮะ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่โซน เอ่อ ชั้นลอยนะครับ เป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับ เป็นชั้นลอยนะฮะ จริงๆบ้านสวนผมยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับ ผม เอ่อ รอช่างมาทำกำแพงนะครับ ก็นัดกันไว้อีกประมาณเดือนหนึ่งช่างเสร็จจากงานเขาก็จะเข้าทำกำแพงให้ผมนะครับ อ่า โซนนี้เป็นโซนหน้าบ้านนะครับ โซนฝั่งซ้ายมือเนี่ย ผมจะจัดสวนหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะ เดี๋ยวติดตามว่าสวนหน้าบ้านจะออกมาเป็นแบบไหนและก็อย่างไรนะครับ อ่า ด้านหน้าจะเป็นถนนนะฮะ อ่า เป็นถนนยางมะตอยนะฮะ เป็นถนนดำนะครับ ลาดยางนะครับ แล้วก็โซนนี้จะเป็นโรงรถนะฮะ แล้วก็จะมีห้องทำงานผมด้านหน้าอีกห้องหนึ่งติดโรงรถนะครับ ก็จะมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่แขกก็สามารถเข้าได้นะ เวลา อ่า มาเยี่ยมสวนหรือว่ามาติดต่อธุระก็มีห้องน้ำด้านหน้าด้วย ก็จะมีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์กับจักรยานตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟหน้าบ้านด้วยนะฮะ เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ มีปลาคาร์ฟด้วย วันนี้ฝนตกผมไม่ได้เดินลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะยืน แนะนำตรงนี้นะฮะ ก็โซนนี้เป็นโซนชั้นลอยนะครับ เดี๋ยวพามาชมชั้นชั้นตรงชั้นลอยก่อนนะครับ น้องพาขวัญนะครับ ลูกสาวคนกลางนะครับ วันนี้อยู่กับพ่อ ก็ผมเป็นบรรยากาศแบบชิลๆนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะรับแขกนะครับ วันนี้ฝนตกก็เลยเก็บโซฟานะฮะ เก็บเบาะมาไว้ตรงนี้หลบฝนไปก่อนนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดชั้นลอยนะครับ ที่ชั้นลอยโซนหน้าบ้านนะครับ เวลาแขกมาเพื่อนมาก็รับแขกตรงนี้นะฮะ มานั่งคุยกันคุยงานอะไรก็นั่งคุยกันตรงนี้นะครับ สามารถจิบดงจิบเบียร์ได้นะครับ จิบงจิบเบียร์จิบไวน์ได้ ก็บรรยากาศชิวๆนะฮะ ที่โต๊ะก็จะมี เอ่อผมจะมีกระถางดอกไม้แล้วก็มีชุดแค่นี้นะฮะ ก็ให้มันให้เหมือนกับว่าไม่โล่งมากนะครับ ถ้าเราไม่มีแจกันอะไรแบบนี้มันโต๊ะมันจะโล่งนะฮะ ผมวันนี้ไม่โซฟาไม่ได้ขึ้นไปวางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้จุดนี้ อ่า ส่วนหลอดไฟผมก็จะเน้นเป็นหลอดสีเหลือง เดี๋ยวให้เปิดไฟให้ดูนะฮะ เปิดไฟให้ดู เอ๊บ อันนี้เต็มระบบนะฮะ ก็ ไฟด้านหน้าก็จะมีหลอดไฟเยอะเหมือนกันนะฮะ หลายดวงเลยนะฮะ หลอดไฟก็จะเป็นผมใส่โทนเป็น สีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ก็มันเหมือนจะได้ feel แบบ อ่านะ กลางทุ่งนาแล้ว ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะฮะ ช่วงนี้หัวค่ำนะครับ ช่วง ฝนตกเบาๆนะครับ กำลังดีเลยบรรยากาศ อากาศไม่ร้อนนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น feel เวลาเปิดไฟนะฮะ ถ้าเป็นเดือนมืดกลางคืน กลางคืนเลยก็จะดูแบบ ได้ feel แบบ นะ อารมณ์เหมือนเรานั่งอยู่ในคลาสแบบกลางทุ่งนาในร้านอาหารอะไรแบบนี้นะ เป็น feel ที่คิดไว้แบบนั้นนะฮะ ชอบแบบบรรยากาศแบบกลางทุ่งนาอะไรแบบนี้ ส่วนผมจะถมดินขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะทำกำแพงแล้วก็จะปรับตรงนี้ใหม่นะฮะ ราวตรงนี้ผมจะปรับใหม่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไง ส่วนด้านหลังก็จะเป็นสวน อ่า ถ้ามองดูๆไปส่วนด้านหลังตรงนี้ สวนกล้วยสวนมะพร้าวนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่ข้างเคียงนะครับ จะทำกำแพงนะฮะ พื้นที่ที่ที่ถมนี่ก็สูงประมาณสองเมตรนะฮะ สูงประมาณสองเมตรก็ ทำกำแพงก็ต้องดึงพวกสลิง ทุกเสาทุกต้นนะฮะ ให้แข็งแรงนะฮะ ก็ ที่ที่ทำช้าก็คืองบผมไม่พอก็เลยค่อยๆทำไปทีละอย่างทีละอย่างนะฮะ กำแพงก็เลยทำช้ากว่าเพื่อน ก็โซนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เปิดไฟเต็มระบบช่วงหัวค่ำ ก็ประมาณนี้ ถ้าถ่ายไวไปก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า ก็จะมีรูปภาพ งานแต่งงานอะไรตรงนี้นะฮะ ด้านหน้ามีทีวี พัดลมเพราะด้านนอกติดแอร์ไม่ได้ ผมเปิดโล่งก็เลยไม่มีแอร์นะ ใช้พัดลมนะฮะ อันนี้ของเด็กน้อยนะ ฝั่งซ้ายมือของลูกมาอ่านกอไก่ขอไข่อะไรแบบนี้นะฮะ ก็ติดให้เด็กจริงๆก็ปกติก็ไม่ได้ติด แต่ติดให้ลูกได้อ่านเล่นนะฮะ ได้เรียนได้อะไรแบบนี้ อ่า ประมาณนี้นะโซนนี้ อ่ะ ขยับจากโซนนี้นะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตติดไฟตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะเข้าโซนข้างใน ตัวบ้านนะฮะ ลูกสาวเปิดประตูให้อย่างดีเลยนะครับ ก็ทางนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ ห้องน้ำที่เป็นห้อง ห้องนอนผมตัวนี้นะฮะ เป็นห้องนอน ก็ห้องน้ำรกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ให้ดูหน่อยนึงก็ โอเค ประมาณนี้นะ เอาแค่นี้พอนะ ห้องน้ำ ไม่อยากโชว์นะ เพราะว่ารก ขอปิดไฟก่อน ชืด ห้องนอนขออนุญาตไม่เข้านะครับ อ่า ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น โซนนี้จะเป็นโซนห้องด้านในนะครับ ก็ถือว่าเป็นห้องโถง ห้องโถงที่ ส่วนใหญ่เวลาอากาศร้อนๆก็จะขยับจากบรรยากาศชิลๆด้านนอก ผมจะเข้ามาอยู่ด้านในตรงนี้กับครอบครัวนะฮะ ก็ เป็นฟิลประมาณนี้นะฮะ โซนนี้จะติดแอร์สองตัวนะครับ เป็นมิตซูสองตัว หน้าร้อนจัดๆนี่เอาแทบไม่อยู่นะครับ เพราะพื้นที่ห้องค่อนข้างค่อนข้างกว้าง ตอนช่างคำนวณแอร์นะครับ บอกว่าเอาอยู่นะ คำนวณตามพื้นที่ แต่พอติดจริงๆเนี่ย ผมแนะนำเวลาติดแอร์ติดแอร์ที่เกินไว้นะ มันจะได้เอาความร้อนได้อยู่นะฮะ จะได้เย็นฉ่ำ อันนี้แค่เย็นธรรมดา มันไม่ฉ่ำนะฮะ เพราะว่าแอร์มันเอาไม่อยู่ อากาศเมืองไทยทุกวันนี้ร้อนนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของลูกชายคนเล็กนะครับ เวลาเขาเข้ามาเล่นในบ้านก็จะอยู่จุดนี้นะฮะ ถ้านอกบ้านก็จะมีราวอยู่แล้วก็เขาก็สามารถวิ่งเล่นได้ ตัวนี้เป็นโซฟานั่งเล่นชิวๆกับครอบครัวข้างในบ้านนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่พยายามถ่ายแบบช้าๆนะฮะ ให้เห็นแบบชัดๆหน่อยนึงนะ ก็ประมาณนี้ ก็มีพัดลมเสริมตัวหนึ่งด้วยนะครับ เผื่อไว้ เผื่อแอร์ไม่พอก็ใช้พัดลม ด้านบนนี้จะเป็นห้องนอนสองห้องนะครับ ห้องลูกชายคนเล็กนะ แล้วก็ลูกชายคนโตนะครับ กับลูกสาวนะฮะ ก็และโซนทางนี้ก็จะมีอีกสองห้องนะครับ เป็นห้องนอนสองห้องนะครับ จุดนี้ จุดนี้ห้องนอนแล้วก็จะมีโซนห้องน้ำ เป็นห้องน้ำรวมด้านในนะฮะ ด้านในตัวบ้าน ที่บ้านจะมีห้องน้ำสามห้องนะครับ นอกบ้านในบ้านแล้วก็ห้องน้ำส่วนตัวอีก ที่เป็นห้องนอนนะครับ ก็เป็นห้องนอนเล็กๆพออยู่ได้ โซนนี้จะเป็นโซนห้องครัวนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารด้านในห้องโถงนะครับ ก็จริงๆผมยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็บอกก่อนว่ายังทำไม่เสร็จ โซนนี้ผมทำที่เปิดประตูไว้นะ อ่า สามารถเปิดประตูได้ ก็คือจุดประสงค์ก็คือ เวลาเขาทำนาเนี่ยมันจะเขียว ผมจะเปิดมาแบบชิลๆกินข้าวดูชมทุ่งนาอะไรแบบนี้ คือเราเราสร้าง feel ไว้ เราสร้างแบบเราคิดไอเดียไว้แบบนี้ อาจจะมีหลอดไฟด้านนอกด้วยนะ เรียงๆแบบนี้ กลางคืนถ้าเปิดเต็มนี่จะดูสว่างแล้วก็สวยมากนะฮะ อันนี้คิดเอา คือเราเรามองว่ามันสวยของเรานะ คนอื่นอาจจะไม่สวยก็ได้นะครับ แต่เราบอกว่าสวย <laughs> เราชอบนะ ก็จะเป็น feel กลางทุ่งนาแบบนี้นะครับ นะ ถ้าเขาทำนาเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ว่าเวลาเขาทำนาแล้วบรรยากาศจะเป็นแบบไหน ก็จะมีโซนด้านหลังบ้านอีกนะ เป็นโซนหลังบ้านโซนหนึ่ง ก็ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้นะ อ่า เห็นไหม ก็คลิปผมเป็นคลิปไม่ตัดนะฮะ ผมถ่ายไปเรื่อยๆ ก็อาจจะดูแบบเหมือนกับมันอาจจะเร็วหน่อยนึงนะฮะ เพราะว่าคลิปเราไม่ได้ตัด อ่า น้องพาขวัญครับ ไปเปิดไฟให้พ่อหน่อยลูก
ได้ค่ะ
ทุกดวงเลยนะ ใช่ อ่า เปิดหมดเลยลูก เปิดหมดเลยตรงนี้ ใช่ อ่ะ นะ ให้โชว์ไฟหน่อยนึง นี่เวลาเปิดไฟนะฮะ ก็จะเป็นสองระบบนะฮะ เปิดเลยลูกไม่เป็นไร เอาแค่นี้แหละลูก ก็จะมีสองระบบนะครับ ก็คือ หลอดไฟสีขาวด้วย เวลาเราจำเป็นต้องใช้ความสว่างแล้วก็สีเหลืองๆแบบนี้นะ คือต้องการแบบคลาสแบบเหมือนที่ผมบอกว่าบางทีเราต้องการคลาสแบบนี้แล้วก็ จะเปิดประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้เปิดแอร์นะครับ ช่วงนี้ฝนตกเบาๆอากาศดี ก็ เปิดลมอยู่กลางทุ่งนานะครับ อากาศจะดีมาก ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีไฟ มีโต๊ะอาหาร ที่เวลาอากาศร้อนร้อนมากๆก็เราก็นั่งกินข้าวตรงนี้ได้นะครับ เอ่อ ชืดนะ เดี๋ยว โชว์อีกตัวนึงนะฮะ ก็จะมีจริงๆผมมีกันฉากด้วยนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่ฉากกั้นเวลา เอ่อเปิดแอร์นะครับพึบเนี่ย ตัวนี้จะเป็นฉากกั้น ฉากกั้นเวลา อ่า เปิดปิดได้เลยลูก อ่ะ ลองปิด ลองปิดดูให้หน่อย โอเค นี่ ผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยทำคลิป น้องผักขวัญ นี่นะ อันนี้เราจะปิดเวลาที่เราต้องการเปิดแอร์เฉพาะห้องนี้ ถ้าเกิดเราปล่อย ปล่อยแอร์ไปไกลเนี่ย ความเย็นมันจะไม่ได้นะครับ เราก็ใช้ กันฉากตัวนี้ปิด ก็เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม ก็ออก ก็ออกแบบอยากได้แบบนี้นะฮะ มันเป็นแบบใสสามารถมองทะลุได้ ถ้าเป็นแบบทึบก็มีนะฮะ แต่ ผมชอบแบบใสๆแบบนี้ จริงๆแบบนี้แพงกว่านะ แบบใสๆแบบนี้เวลาติดนี้แพงมากนะ ถ้าเป็นแบบทึบ ทึบแข็งๆก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แต่มันเหมือนได้ feel กว่า คือมันได้คลาสกว่าอะไรแบบนี้นะ มันเป็นบ่อของลูกชายคนเล็กนะฮะ บ่อบอล ก็มีไฟ หลอดไฟตัวนี้จะต่ำหน่อยนึงเดี๋ยวจะปรับขึ้นนะฮะ สายมันหล่นลงมานะตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะฮะ ช่วง อันนี้เป็นโซนข้างใน ในห้อง ห้องโถง หรือว่าห้องรวมที่ เราอยู่กันในห้องรวมนะครับ ก็จะประมาณนี้ นั่งเล่นตรงนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้โอเคนะ ทีนี้เราจะไปดู โซน โซนด้านล่างนะครับ โซนด้านล่างอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ตรงนี้จะมีราว ที่ทำราวก็คือมันจะเป็นชั้นนี้จะเป็นชั้นที่ พื้นต่ำลงมานะครับ ตอนทำแรกๆมันเป็นบ้านต่อเติมนะครับ ผมทำแค่ด้านบน ทีนี้พอต่อเติมปุ๊บดินมันเข้าไม่ถึง มันเป็นทุ่งนารถ รถขนดินเข้าไม่ได้ ผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไร ผมก็ทำไปเลย บ้านก็เลยเป็นชั้นลอยแบบนี้ ก็เลยใส่ราวนะ ใส่ราวกันเด็กก็คือลูกชายคนเล็ก นะ ใส่กันไว้ก็ ตรงนี้ก็จะมีราว แต่มันก็ได้ feel อีก feel หนึ่งนะ ก็ได้คลาสเหมือนกัน ผมว่า อ่า แล้วก็จะมี โต๊ะทำงานเล็กๆนะ ของ แม่บ้านเขาจะมานั่งทำงานเล็กๆตรงนี้ ก็จะเป็นห้องนอนอีกสองห้องนะฮะ โซนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็ประตูออกอีกด้านหนึ่งทางนี้ก็มีนะฮะ อ่า ด้านนี้ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ จ้าไปเลยลูกอ่าลูกสาวเข้าห้องน้ำแล้วปิดประตูดีๆลูกนี่ก็เป็นโซนห้องน้ำโอเค นะ ก็เป็น อันนี้เป็นโซนอีกโซนหนึ่ง อ่าจริงๆราวตรงนี้เพิ่งมาตากฝนตกก็เลยขยับเข้ามานะฮะ ราวตากผ้า ทีนี้เป็นห้องครัวนะครับห้องครัวก็ อ่าจะมีตู้เย็นนะครับ มีตู้เย็น ก็โซนนี้ ก็เป็นโซนของลูกชายนั่นแหละนะครับก็จะมีกระติกน้ำร้อนสำหรับลูกชายก็ไว้ ชงนมลูกนะฮะปลั๊กไฟ ก็ผมเน้นเป็นให้มีหน้าต่างเยอะนะฮะเพราะห้องครัวเนี่ย ไม่อยากให้มันร้อนอบอ้าวนะฮะก็ใส่หน้าต่างเข้าไปเยอะหน่อยนึงหลายจุดนะใส่หน้าต่างเข้าไปหลายบานเลยนะสามารถเปิดให้มันระบายได้นะครับ ก็มันได้ดูแบบเวลามาทำครัวก็ ให้มันไม่ร้อนมากก็มีพัดลม เสริมเข้ามาตัวหนึ่งนะ มีพัดลม โซนนี้ก็เป็นตู้ทรงตู้แช่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ เป็นชั้นเก็บของอะไรพวกนี้ไฟด้านในครัวก็มีนะ แก๊สก็มีที่ดูดอากาศออกนะจะได้ไม่มีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นไอเอาอากาศออกไปด้านนอกนะครับ อากาศไปด้านนอกตัวนี้นะครับเป็นที่ดูดอากาศนี่เป็นเตาแก๊สนะฮะ จะรกหน่อยนึงนะครับ ก็ มีไวน์แก้วไวน์นะครับเวลาต้องการชิลๆบรรยากาศก็ จิบไวน์นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็ชอบจิบเบียร์มากกว่านะครับไวน์ก็แฟนเขาเป็นคนดื่มนานๆทีครั้งนะครับ ไม่ได้บ่อยนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเวลาพากันทำงานมากกว่านะ ก็ประมาณนี้นะครับในห้องครัวนะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นครัวด้านในนะครับ โซนนี้จะเป็นครัวด้านในเดี๋ยวไปดูครัวด้านนอกนะครับ อ่ะไป อ่ะ ก็หลังหลังจากเสร็จข้างในห้องโถงห้องครัวแล้ว โซนด้านนอกนะอย่างที่ผมบอกว่าโซนนี้ผมยังทำไม่เสร็จเพราะกำแพงผมไม่เสร็จจริงๆผมจะทำ มีไอเดียอยู่นะฮะโซนนี้ที่เราเดินไปเนี่ย แต่ยังไม่เสร็จไงก็เป็นกลางทุ่งนา อันนี้เป็นโซนด้านนอกนะครับโซนด้านนอกก็จะมีห้องเก็บของ ห้องเก็บของอยู่ตรงนี้ ก็ เครื่องซักผ้านะครับไว้ซักผ้าอ่ะขอเปิดไฟหน่อยนึง เอ่อโซนด้านหลังนี่เพิ่งผมเพิ่งต่อเติมเสร็จนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ไม่ได้ทำไฟนะโซนนี้ ถ้าคลิปก่อนในโซนนี้ยังไม่เสร็จเลย เนี่ยอากาศดีลูกชายก็มานั่งเล่นตรงนี้นะฮะ นี่เป็นลูกชายคนเล็กนะครับอยู่ตรงนี้ โซนนี้ก็เป็นแท่งน้ำ อ่ะ โซนนี้ก็เป็นแท่งน้ำ เดี๋ยวดูแท่งน้ำก่อนนะครับ อ่าก็จะมีไดดูดไดดูดน้ำจาก บาดาลขึ้นมานะครับ นั่นเป็นงานต่อเติมนะครับท่อมันก็เลยอยู่จุดนี้จริงๆตอนนั้นบ้านมันยังไม่ถึงจุดนี้มันต่อมาเรื่อยๆก็เป็นงานต่อเติม ไดดูดไดส่ง นะดูดไปดูดน้ำไปปุ๊บก็ผ่านระบบกรองน้ำนะครับเข้าแท้งน้ำสองตัวจากนั้นนะครับออกจากแท้งน้ำสองตัวนี้ก็มาสู่ไดส่งก็จ่ายไฟจ่ายน้ำไปใช้ ไปใช้ที่ในครัวเรือนนะครับก็สองจุดแบบนี้ ภาพแบบสั่นๆหน่อยนึงนะครับเพราะว่าถ่ายสดนะฮะ อ่าโซนนี้จะเป็นแบบประมาณนี้ อ่าก็ อันนี้เป็นตะแคร่ไว้นั่งเล่นนะ อ่านี่ลูกชายคนโต ลูกสาวแล้วก็ลูกชายคนเล็ก ส่วนทางนี้นะฮะ กำลังกินข้าว <laughs> อ่าหน่อยนึงนะฮะกำลังทานข้าวเย็นนะครับ ก็แล้วโซนด้านหลังก็จะเป็นโซนของ สวนนะครับที่ผมถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชม ก็จะเป็นโซนด้านหลังตรงนี้อันนี้จะ ยังทำไม่เสร็จนะฮะเดี๋ยวจะปรับเป็น เป็นสวนด้านหลังสวนหลังบ้านอยู่ยังไม่ได้เคลียร์พื้นที่รกหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรนะ วันนี้ผมไม่ได้พาลงสวนนะครับเพราะว่าฝนตกนะฮะจริงๆผมถ่ายคลิปรีวิวบ้านเสร็จแล้วผมจะพาเดินลงสวนแต่วันนี้จะอาจจะไม่ได้ลงเพราะว่า ฝนตกเบาๆอยู่ ก็ดีอย่างหนึ่งที่ไม่มีไม่มีฟ้ามีแค่ฝน ก็ข้างบ้านก็จะมีต้นมะพร้าวด้วยนะครับมะพร้าวข้างบ้านโซนนี้ โอเค อ่ะหลังบ้านเดี๋ยวทำเสร็จก่อนค่อย ว่ากันอีกทีนึง นะกำลังหยอกล้อกันเลยนะ ลูกชายคนเล็ก กับพี่คนโตนะฮะ จ๊ะเอ๋ <laughs> เนี่ยเล่นกัน <laughs> เด็กๆกำลังเล่นกันเลยนะฮะอ่าโอเคนะ โอเคนะฮะ ก็ ฝนกำลังมาเลยนะ โอ้โห เออ ฝนมาแล้ว <laughs> ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับคุณผู้ชม นะโอเค อ่ะ เดี๋ยวผมเดินย้อน พาเดินย้อนกลับมาเข้าตัวบ้านก่อนนะฮะ เดินย้อนกลับมาเข้าตัวบ้านอันนี้เป็นการเดินย้อนกลับมาแล้วนะฮะอันนี้ปิดไฟแล้ว ภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับเพราะว่าผมถือมือ ถ่ายมือเดียวนะครับถ่ายไปพูดไปนะฮะ ก็อาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่ อ่า ก็โซนนี้กลับมาที่ ตัวด้านหน้าของบ้านนะฮะเปิดไฟก่อน ถ้าเปิดไฟเต็มระบบก็จะประมาณนี้นะครับ หลอดไฟติดทุกดวง นะสปอตเปิดไฟเต็มระบบก็จะประมาณนี้ มีจริงๆมีเบาะนะฮะเบาะอยู่ตรงนี้เพราะว่าฝนตกก็เลยเก็บเบาะไว้ ก็จะประมาณนี้นะฮะถ้าเปิดไฟเต็มระบบ ก็ติดตามดูนะครับว่า หลังจากที่ ผมทำกำแพงเสร็จแล้ว ผมจะจัดสวนหน้าบ้านนะฮะคือจะปรับใหม่หมดแล้วต้นมนต้นไม้ที่ ตรงด้านหน้าเนี่ยผมจะปรับใหม่หมดว่าจะออกแบบมาแบบไหนนะฮะจะออกแบบมาแบบไหน ก็ติดตามดูว่าโซนโซนนี้นะฮะ จะออกแบบมาแบบไหนแถวๆนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย ก็ติดตามดูนะฮะค่อยๆผมจะค่อยๆรีวิวไป ค่อยๆลงคลิปไปเรื่อยๆนะฮะในการจัดสวนบ้านสวนนะฮะ ฝนตกแบบนี้อากาศดีมากนะฮะ ก็ มีต้นมะพร้าวด้วยนะฮะโซนด้านหลัง แล้วก็หลังสวนก็มะพร้าวต้นมะพร้าวเยอะเลยนะฮะ บรรยากาศนะฮะคือ มันเป็นความชอบส่วนตัวด้วยนะเราชอบแบบอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้นะครับเวลาฝนตกมาแบบนี้ก็อากาศดีนะครับ สบายๆเหมือนกับมันได้โอโซน มันได้ feel อีก feel นึงแบบนี้นะครับ คือเวลาเปิดเวลาเราเพื่อนมาอะไรเนี่ย เราเสียงลงเสียงดังมันก็ไม่ได้ไปรบกวนใครคือเรา เราต้องการความเป็นส่วนตัว คือหนึ่ง เราไม่รบกวนใคร เวลาเราอยู่เราก็ไม่ต้องการให้ใครมารบกวนด้วยเพราะว่าเราอยู่ไกลจากเพื่อนบ้านหน่อยนึงนะฮะเพราะว่ามันอยู่กลางทุ่งนาก็ได้ feel feel นึงนะ อ่าถัดไปที่เห็นก็จะเป็นโรงเรียนก็ห่างไปประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะฮะ ก็เป็นโรงเรียนนะก็เป็น feel แบบนี้นะฮะ feel กลางทุ่งนา นี่คือบรรยากาศที่ เอามาฝากทุกท่านนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปถ่ายแต่หลังสวนหลังสวน ก็มีเพื่อนๆในช่องบอกว่าอยากดูตัวบ้านนะวันนี้ผมพาเข้ามาดูจริงๆเคยลงคลิปตัวบ้านรอบนึงแล้วนะครับหลายคนบอกว่าผมขยับ จอเนี่ยไวเกินไปแล้ว มันดูสายไปสายมาแล้ว เวียนหัวดูไม่ทันคลิปนี้ผมพยายามทำแบบ สายให้น้อยที่สุดนะฮะ สายกล้องให้น้อยที่สุดก็พยายามแพนนิ่งๆละก็นิ่งได้เท่านี้นะครับเพราะว่าถ่ายเองทำเอง ไม่มีคนถ่ายให้นะฮะถ่ายเองทำเองพูดเองนะฮะ อ่าโซนหน้าบ้านนะฮะ โอเคนะคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งก็คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ ขอนะฮะ ขอนะครับขอร้องนะครับกดติดตามช่องนะครับให้ด้วยกดติดตามช่องหรือกด Subscribe นั่นแหละนะฮะกดติดตามช่อง กดถูกใจและกดแชร์คลิปให้หน่อยนะครับกดแชร์ไป Facebook ไปเพจไปกลุ่มอะไรก็นะฝากด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ให้คลิปของเราเนี่ยให้คลิปของผมเนี่ยมีคนได้เข้ามาชมเยอะๆหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ จะได้มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น กำลังใจนะ มีคนติดตามมีคนสนใจเนี่ย คนทำก็มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะ แนะนำไอเดียการทำสวน แนะนำไอเดียต่างๆได้อะไรแบบนี้นะฮะ ก็กำลังใจให้ผมหน่อยละกันเนาะ จะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านได้เข้ามาชมนะ ไอเดียในการทำสวน วันนี้ไอเดียในการทำบ้านสวนกลางทุ่งนานะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ